แต่ว่า ข่อยบอกล่างเท่านั้น
สวัสดีครับคุณตาครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณตาครับ
เอ้า
คันบ่บอกล่างนี่บนบวกล่างนี่คนสิเรียนหลายอยู่ ปิดตะ ปิดตะว่า มันเป็นล่างเด้อ
จริงเป็นจั่งซั้นล่ะ
มันพันมักเข้าอยู่
จ้า
เด้น้ำตาเทียนเขา
งวดที่ผ่านมาบ่ครับ
เอามันบักเสี่ยงมันถือมันตีถือปั๊บแล้ว
บ่แล้ว
เข้าโพด
เขาโป๊ะเลยเห็นบ่
โอ้ยผู้เห็นบ่ฮู้จักสิตี เด้น้ำตาเทียนเข้าเลย
วันนี้ฝันแล้วมันบ่ตา
โอ้ยมันฝันจังไดบุจังว่าฮอดบ่อยากเว้าพุ่นนี่มันเลยได้เว้าบัด
เอาก็ได้เว้าตัวมันฝันแล้วเนาะสิเฮ็ดจั่งใด
ฝันแล้ว
มันฝันหน่อยๆ
นั่นล่ะที่สิ
นั่นน่ะมันคัก
ฝันหน่อยๆแขนๆเนาะตา
ฝันเลยจักมัน สิแม่นบ่แม่นมันฝันเห็นแต่ซุมตายแล้ว
เอาเลขมีศูนย์
ฝัน
โอ้ยสัญญาณข่อยบ่ดีเลยบาด
เห็นตูโบ
เอาฝันเห็นแต่คนตายมีแต่แสดงว่าศูนย์มาแล้วตัว
จังว่านั่นแหละ ข้อยก็จักสิว่าจังไดเว้ยบ่ค่อยฝันจังได๋ข้อยว่าสิว่าฝันทั้งวุ่นวายเลยหมู่บ้าน ทั้งเขาสิลงไปเบิ่งคนป่วยขายรถขายเรือกันทั้งฟ้าวสีเอาเขาเอาน้ำมาขนขึ้นรถขึ้น
ครับ
ไผเป็นหยังล่ะ
เนี่ยแต่มันไปเลย บักสู้ แม่เฒ่ามันป่วยหลายจักสิไหวหรือบ่ไหว
อืมครับครับ
อืม
มันก็เลย วุ่นวายแน่ติมื้อวานนี่ติ
เออ
ฝันมื้อวานนี่บ่บัดนี้หรือฝันมื้อคืนนี่
อ๋อพันเมื่อคืนนี้
ครับ
อืมครับ
ใหม่ๆสดๆตัวกัน
คิดอันนั้นอันนี้ว่ามันสิบ่ฝันจักเม็ดตัวนี้
ครับ
จะอะไรจังไปฝันเห็นตู้โบตัวนี้
อืม
ตู้บูนี่เพิ่น
ตู้โบล่ะจักแล้วมาแตะไสดอกไปพ้อกันกับเราจังไดดอกเรายืนอยู่ จักเราเว้าอิหยังเรียงของเราดอก ก็เว้าวับวับอยู่ บ้านจักเราได้ทวนบักเป้งมาแตะไสผู้ ก็บ่ทันได้ถามเราอีหยังนี่ ข้อยยืนเบิ่งเราเว้าอยู่เราเอาทวนบักเป้ง
ครับ
ผ่อนไปเอา แซงเดียวออกมามันแซงนั่นมันมีสองหน่วย
มักเป้ง
เนี่ยมักเป้งว่าซั่น มักเป้งมันเป็นซีซีว่าซั่น
อืม
เอ้า
ซีซีจังไดมันออกไปแล้วว่าซั่น แล้วคนเคยเถียงกันเป็นเบ้าไปนำกันเด้
เออ ครับ
<laughs> เพิ่นเป็นเบ้าใหญ่โตเป็นเบ้าน้อย
ไม่ ครับ
ได้นวลมื้อนี้ก็ได้แม่นพาเราไปเล่นเด้
โอ้ครับ
<laughs> จะค่อยได้
มักเป้งมันเป็นซีซีติ
บักเป้งมันเป็นซีซีว่าซั่น ซีซีมันเป็นไปบ่ได้ไอ้ทิศว่าซั่น
อืม
มันออกไปแล้วมันสิมาเป็นได้จังไดอยู่ไทยเนี่ยว่าซั่นดอก
อืม
อืม
แล้วก็บ่ว่าจังไดเด้ บาดในจานตันพอจักยางมาแตะไสบาดใน
บ่ปากมันบ่
โอ้ฝันเห็นแต่คนตายตัวนี้
จานตัน น้องชายเราน่ะ บัดยางมายางมากับบัดถือท่วนบักเป้งมาคือกัน
เอ้า
แซงน่ะมีสองหน่วย
โอ้โหสำคัญ
<laughs> มีสองหน่วยบาดนี้แล้วยกขึ้นนี่มันเป็นหาหาที่นี่ว่าซั่นว่า
โอ้สำคัญเด้อบาด อืม
เอา
ไม่มีแต่ตองกับตองตัวนี่
<laughs> คันว่าหาหาเนี่ยส่งคือว่าซั่นพุทธ
มีแต่เบิ้นกับเบิ้นตัวนี่
โอ้ที่เว้ากับเพิ่นน่ะ
วาน่ะ คันว่าหาส่งคือคันว่าซีๆนี่มันออกไปแล้วมันออกบ่ได้ดอกบ่แม่นว่าซั่น
อืม
บ่แม่นว่าซั่น
หน่วยแต่เก่าฝันต้องหวานแม่นเด้
บ้านนี่ว่าเป็น 55 พอจักหนีไปใส่ที่จานกันก็ได้เดี๋ยวหาบ่เห็นที่บ้าน
บ่เห็นเลย
บ้านนี่ตู้โบก็ว่าแล้วก็จักไปไสตกของเมียพอดี เมียขึ้นมาก็ลุกขึ้นมาก็มานั่งตรงป้องก็คิด ต้องคิดซุ่มเขาไปเมื่อคืนนี่ละ แต่ยังพ้น โอ้ย ฝันเพราะฝันนี่เนาะมันเป็นเลขเป็นหวยบ่น้อยนี่ว่าซั่น
ไม่มันเว้าคักปานนั้น มันสิบ่เป็นอยู่บ่
ฝันตัวไปทั่วแต่โอ้ยเห็นปู่พญานาคแอวหักนี่ก็ได้ว่าซั่นบ่ ก็พัดแอวหัก ตกหัน
พี่น้องสัญญาณบ่ดีนะครับ
ฝันก็บ่เป็นเจ้า
พี่น้อง
ตียาก
มันบ่ได้ตียากแล้วนี่
โอ้สิให้บักง่ายมาบวงสรวงให้นี่แต่ ได้แค่นี้ก่อน ว่านี่เพราะว่าจังซั่นตกก็มาตี
อืมอืม
จักสิตีว่าจังได๋บาดนี่งงเลย แต่เก่าเคยฝันเห็นจานตันเนี่ยมันเป็น0770นะ
แต่ก่อนน่ะ
แต่ก่อนฝันเห็นสองเที่ยเขาสองเที่ย70
คันฝันเห็นผู้นี้วันต่อไป
กันฝันเห็นจานตันทางเห็นเมียนำ
จานตันเนี่ย
ว่ามันจะเป็น704จังซั่น ก็บ่เป็น70
ตลอดมันบ่ที่ฝันยามใด
บ้านนี้เห็นทั้งพี่ทั้งน้องแต่ว่าหากตายหมดทุกคนแล้ว โอ้ยมันสิเป็นจังไดเนาะจังว่าอีรัตก็เลยตีว่า เลขพี่กับน้องปู่ว่าซั่น
อืม
45
อืม
45 54ตัวว่าซั่น
บ่เป็น665บ่ผู้ชาย
จัก อันตีบ่เป็นซ้ำที่เห็นมันฝันจังซี่
นี่ตีมาแบบนี้เดะนี่
เอาพี่กับน้องก็มี56 ตัวเนาะ
ฮะ
มันก็มีหลายพี่น้องอยู่
56 นี่แหล้ว อืม
5 6 7 6
เพราะว่า
76
บ่มันต้องเอาว่า อันนี้มันพี่กับน้องอีหลีเด้
อืม
มันต้อง5กับ6เท่านั้นดิ
แต่ว่าตู้บูเนี่ยก็ จักสิตีแล้วทั้งเราก็เฒ่าแล้วเติบแล้วเนาะ
นั่นแหล้วบ่มันเป็นพี่กับ
โอ้
เราเป็นเก่าได้อยู่เดะ
น้องเด้ พี่กับน้องมาแสดงว่า5กับ6มา
แต่เก่าฝันเห็น ตา
แต่ว่าบ่เคยฝันเห็นเราดิ ตู้บูนี่
เห็นแต่จานตัน ส่วนมากฝันเห็นแต่
เคยฝันเห็นแต่จานตันแต่ว่าตู้บูเขาก็ฝันเห็นเนี่ยฝันเห็นจานตันมานำจังนี้ มันพี่กับน้องแต่ว่าตายไปหมดทุกคนแล้ว เต้าอันผู้น้องตายก่อน
เลขมีศูนย์ปู
แต่ว่าศูนย์นี่มาแล้วล่ะคันฝันแนวนี้ก็ได้
07 09บ่ปู07 08 09 9รถ
คิดว่าตีใส่ตู้บูนี่คิดว่า ตีใส่0960ตอนนี้
อ้าวนั่นเข้าทางแล้วบัดนี้
ตัวได้ก็พอตา
เท่านั้นแหละก็ตามตันก็เคยฝันเห็นก็เคยเป็น7007ที่
0990 เอาซุมนี้แล้วเนาะ
จานตันนี่แก้เป็นจานน้ำจานมันก็เป็น7เนาะ
เป็น7
อืม
ตายไปแล้วเป็น 0
น้ำจอ
อืม
ตายไปแล้วก็เป็น 0อีก
นี่ละเอาตามนี้เลย
0770ฟาดซะแท้ๆนี่ฮะ พี่แรกพี่น้อง สิแม่นความรัฐก็เว้าบ่ได้เด้
แล้วแต่ผู้ฝันเด้บาดนี้สิตีว่าจังไดตา
อันนี้ผู้ฝันเนี่ยตีบ่ออกเลย
ก็สิตี45มันใกล้กันกับนี่แหมเนี่ย
เออมันขึ้นลง
โอ้เออ
เออ
ผู้หนึ่งถื
อันผู้หนึ่งว่าซีซีนี่
อ่า
อบักเป้งมาทั้งสองคน
ผู้น้องว่าอัน55เนี่ยตาบักเป้งถือขึ้น
พวก
แซงละสองหน่วยคือกันหมด
อืม
เอาแซงละสองหน่วย ผู้อ้ายถือมากับสอง
สองหน่วย
แต่งว่า44
แต่ว่าผู้อายว่ามันเป็นซีซีสองหน่วยนั่น
อืม
โอ้ เป็นฝันเป็นปัญหา
เป็นซีซีเป็นไปบ่ได้ดอกไอ้ทิศว่าซั่น
อืม
มันเป็นไปบ่ได้ว่าซั่นมันออกไปแล้วมันจะมาออกจังไดอีกเดี๋ยวนี้ว่าซั่นบ่แม่นบ่แม่นว่าซั่นจานตันมาพอดีมาท่มปะเถอบักเป้งมาอีกก็สองหน่วยคือกัน
อืม
อืม
เรียกว่าเป็นหาหา ผู้น้องนะมัน เลยเอ้ยบ่จักสิตีได้ทีนี่ผู้ฝัน
ถ้าตีขึ้นลงก็หาสี่เท่านั้นละ
สิตี
ก็เท่านั้นตัวมีแต่ว่าแล้วตี
ถ้าสามตัวก็ 254
<laughs> ตีเอายังว่าตีบ่เป็นเลย
มันมีสองสุคน
ก็ว่าเพิ่นเจ้าของตีแต่มีตั้งแต่ตีอัน7007กับ9009เท่านั้น
เออ
ว่าวันเห็นจานตันมันเคยเป็น 07
เอาตามตานี่แล้วเนาะ
07 09
ตู้บูเนี่ยตีใส่ ตีกับน้อง หรือสิ907สักก็ไปจังซั่นซั่นนี่เลข3ตัว มา
คิดว่าถ้าสามตัว
ออกซะอันนั้นเท่าไหร่ได้นวล มาออกฝากลับอีกเรื่อยๆ02 20
โอ้ ออกไปเลขตัวเก่ามา
ปานนั่นติ
เออ
เลย
ตายแล้วเด้พี่กับน้องสองคน
โอ้ย
แต่ว่าศูนย์นี่มีแน่นอน นี่สิเป็น0 0 4 4 0 5 5 ไปจั่งซั้นซะ
อ่า
เอาพี่น้องต่อยกันตีเด้อครับ
โอ้ยพี่กับน้องสองคนได้ตายแล้วมันสิบ่เป็น02ฝากระลับซะบ่น้องว่าจัง
แต่ว่าเลขคิดว่ามีศูนย์แหละเนาะ
มันบ่จักสิตีเด้
เอาตามนี่ละตามคุณตา
เออ
สี่
ตี
โอ้ย
ห้าก็เอาแม่นบ่
นี่แหละ
คิดไปคิดมาก็เลยโอ้ยกูจะหนีไปพันบักนายกันนะว่าจังนี้
เฮ็ดให้มันคือกัน
ประสาทบ่ดีโพดว่าจัง
4455
สี่ห้าเอาบ่
ปู่ก็บอกบ่มีความมั่นใจแน่นอนไว้ว่า
เนี่ย 45ก็เอานำก็ได้ เพราะว่าขึ้นลงเอาเนาะ เป็นเลขพี่กับน้องก็เป็น45ก็ได้เดี๋ยวเสียวเติม45ตัวหนึงครับ
เอาเติมให้มันคือกัน
โอ้ยสุดเที่ยอะไรกัน
แม่น
ว่าบ่คนตะเขาว่ามันบ่พลาด มันพลาดมาหลายเที่ยเด้ฝันหน่อยๆก็ได้
ฝันน้อยๆว่าซั้นเลาว่า
เพราะว่าปู่น่ะตก นั่งล้านแอวหักเด้
<laughs>